สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่ต้องการจะเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นม.1 และม.4 โรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรีทุกท่าน นี่เป็น video นะครับที่จะแนะนำการ ขั้นตอนการสมัคร นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เปิดเบราว์เซอร์นะครับเพื่อที่จะเชื่อมเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับเว็บไซต์ของโรงเรียนเบญจมาราชูทิศนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนนะครับผมจะแนะนำวิธีการนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ พิมพ์ URL เว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับพิมพ์ www.bj.ac.th นะครับ Enter นะครับ ก็จะเห็นว่าจะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หลัก นะครับของโรงเรียนนะครับ ให้ผู้สมัครเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะมีคำว่ากำหนดการรับสมัคร นะครับ ก็จะเป็นข้อความนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ผู้สมัครนะครับคลิกเข้าสู่นะครับคลิกข้อความนี้นะครับ จะเข้าสู่หน้าประชาสัมพันธ์นะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับที่ ประกาศแจ้งไว้นะครับ ห้องเรียนปกติและห้องเรียนพิเศษนะครับ เมื่อผู้สมัครต้องการสมัครนะครับให้คลิกปุ่มนะครับ ให้คลิกปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มสีฟ้าๆนะครับจะเข้าสู่เพื่อเข้าสู่หน้าหลักของการสมัครนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จะปรากฏหน้าเว็บไซต์หลักนะครับที่ใช้ในการรับสมัครจริงๆนะครับแล้วก็จะมี ประชาสัมพันธ์ป้ายโฆษณาด้านหน้านะครับจะเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องเร่งด่วนนะครับหรือมีเรื่องแจ้งนะครับก็จะมีปรากฏข้อความ ด้านหน้าเลยนะครับเป็นหน้าต้อนรับนะครับเสร็จแล้วเราสามารถกดปุ่มปิดโฆษณาหรือจะคลิกด้านข้างนะครับบริเวณสีดำๆนะครับก็สามารถทำได้นะครับหน้าโฆษณานี้ก็จะปิดไป ทีนี้ผมจะมาแนะนำ เมนูของหน้าเว็บไซต์นะครับเพื่อให้ ผู้สมัครมีความเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ แบ่งออกเป็น8หมวดหมู่ด้วยกันนะครับก็คือหมวดหมู่ที่1ประกาศและระเบียบนะครับหมวดหมู่ที่2กำหนดการ หมวดหมู่ที่3ขั้นตอนการสมัคร ขั้นตอน หมวดหมู่ที่4แจ้งปัญหานะครับหมวดหมู่ที่5กรอกใบสมัครหมวดหมู่ที่6สถิติการสมัคร หมวดหมู่ที่7ประกาศนะครับประกาศผลนะครับหมวดหมู่สุดท้ายก็คือติดต่อสอบถามนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า ในหน้าแต่ละหน้านั้นมีความแตกต่างกันยังไงนะครับผมจะคลิกเข้าไปดูนะครับเรามาดูในส่วนของประกาศก่อนนะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ในหน้าของประกาศและระเบียบนะครับอันนี้ก็จะมีเอกสารนะครับของทางโรงเรียนนะครับก็ จะแบ่งออกเป็น ม.1 ห้องเรียนพิเศษม.4 ห้องเรียนพิเศษม.1 ห้องเรียนปกติม.4 ห้องเรียนปกติ นะครับในนี้ก็จะมีประกาศและก็ระเบียบนะครับสามารถดาวน์โหลดนะครับโดยคลิกที่ด้านหน้านะครับที่เป็นไอคอนด้านหน้านะครับยกตัวอย่างนะครับคลิกห้องเรียนพิเศษม.1 นะครับคลิกไปปุ๊บ ก็จะมีเอกสารนะครับที่เป็นประกาศนะครับให้ผู้สมัครได้ ดูข้อมูลก่อนนะครับ เป็น ประกาศที่ทางเรียนได้ทำขึ้นนะครับแล้วก็ให้แจ้งข้อมูลต่างๆนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นระเบียบการรับสมัครนะครับ อันนี้ก็สามารถคลิกเปิดหรือดาวน์โหลดนะครับไปดูรายละเอียดได้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับส่วนด้านล่างนั้นเป็นข้อมูลการรับนักเรียนนะครับแยกเป็นห้องให้เลยนะครับเพื่อความสะดวกนะครับแล้วก็แยกเป็น ห้องเรียนพิเศษต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น MSEP EISP ICT สสวทนะครับนี่สำหรับม.1 ห้องเรียนพิเศษนะครับ ส่วนม.4 นั้นก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือห้องศิลป์จีนนะครับเรียกง่ายๆว่าศิลป์จีนนะครับ ส่วนห้องเรียนปกตินั้นนะครับตอนนี้นะครับ ยังไม่เปิดรับสมัครนะครับเพราะเราจะเปิดในเดือนมีนาคมนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นการรับสมัครห้องเรียนพิเศษม.1 และม.4 ก่อนนะครับ อันนี้เราสามารถย้อนกลับนะครับคลิกปุ่มด้านบนนะครับ ก็จะย้อนกลับมาสู่หน้าหลักนะครับต่อไปกำหนดการนะครับ อันนี้เราสามารถดูกำหนดการนะครับ หลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกรอกใบสมัครออนไลน์วันไหนนะครับยื่นใบสมัคร วันที่สอบและก็วันที่ประกาศผลนะครับสามารถดูได้จากตารางตรงนี้เลยนะครับ ถัดไปเป็นขั้นตอนการรับสมัครนะครับ จริงๆแล้วการรับสมัครนะครับเราต้องเริ่มต้นมีขั้นตอนอย่างชัดเจนนะครับเพื่อให้เราเข้าใจระเบียบทุกอย่างนะครับแล้วก็ การสมัครจะได้ไม่ติดขัดนะครับ เริ่มต้นให้เราติดตามข่าวสารนะครับประกาศรับสมัครระเบียบกำหนดการต่างๆให้เราเลือกให้เราอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับเพื่อ เราจะได้เลือกห้องนะครับแล้วก็เตรียมข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะกรอกใบสมัครออนไลน์นะครับถัดไปนะครับ เมื่อถึงวันที่โรงเรียนกำหนดการกรอกใบสมัครออนไลน์นะครับผู้สมัครก็สามารถกรอกใบสมัครออนไลน์นะครับ แล้วก็พิมพ์ใบสมัครจากระบบ นะครับซึ่งผู้สมัครเมื่อสมัครเสร็จแล้วจะสามารถพิมพ์ใบสมัครนะครับแล้วก็ ใบเข้าห้องสอบนะครับเขาเรียกว่าบัตรประจำตัวผู้เข้าสอบนะครับมันจะมี2ใบนะครับ แยกสีชัดเจนนะครับ ถัดไปแล้วนะครับ เมื่อเรากรอกใบสมัครปริ้นออกมาแล้วนะครับในใบสมัครจะแจ้งนะครับระบุให้เราไปยื่นตามวันเวลาที่ใบสมัครกำหนด นะครับ ก็คือเอาไปยื่นที่โรงเรียนนะครับพร้อมเอกสารหลักฐาน แสดงผลการเรียนนะครับสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ก็ ให้ดูรายละเอียดที่ระเบียบการนะครับว่าเราต้องเอาเอกสารอะไรไปบ้างนะครับ ยื่นใบสมัครที่โรงเรียนตามวันเวลากำหนดนะครับ ถัดไปนะครับเราก็รอวันที่เรา จะสอบวัดความรู้นะครับ ก็เมื่อถึงกำหนดแล้วก็มาสอบนะครับถัดไปนะครับก็จะมีขั้นตอนการประกาศผลนะครับเมื่อเราสอบเสร็จแล้วก็จะมีการตรวจข้อสอบนะครับตรวจด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เป็นเครื่องตรวจอัตโนมัติความเร็วสูงนะครับถัดไปก็นะครับเมื่อตรวจข้อสอบประกาศผลเรียบร้อยนะครับก็จะมีการขั้นตอนการรายงานตัวนะครับมอบตัวซื้ออุปกรณ์การเรียนนะครับอันนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ถัดไปนะครับเรามาดูในส่วนของการแจ้งปัญหาในการสมัครนะครับ ส่วนของการแจ้งปัญหานะครับ ตรงนี้นะครับสามารถที่จะ สอบถาม แจ้งเพิ่มเติมอะไรต่างๆเข้ามาได้นะครับโดยใช้ลักษณะเป็น Account ของ Facebook นะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ ใช้งานอย่างแพร่หลายนะครับก็เลยเลือกใช้ในส่วนนี้นะครับสามารถพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับแจ้งข้อมูลต่างๆนะครับได้เลยนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือใช้ Mailbox นะครับอันนี้จะเป็นการใส่ข้อความนะครับแจ้งไปหาผู้ดูแลระบบโดยตรงนะครับก็คือใส่ข้อความว่าเรามีปัญหาอะไรตรงไหนนะครับแจ้งเข้าไปครับแล้วก็ ใส่ชื่อผู้ติดต่อนะครับแต่ข้อนี้สำคัญมากครับใส่อีเมลผู้ติดต่อครับเพราะว่าเมื่อผู้ดูแลระบบได้รับข้อความแล้วนะครับจะสามารถตอบกลับให้กับ ท่านผู้ที่ติดปัญหาได้นะครับอันนี้เน้นย้ำเรื่องอีเมลผู้ติดต่อนะครับต้องใช้งานได้จริงนะครับโอเค ถัดไปนะครับเมื่อจะกรอกใบสมัครนะครับก็จะเข้าสู่หน้านี้ นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นการกรอกใบสมัครนะครับก็จะมีปุ่มด้านบนนะครับแบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายบริเวณนี้นะครับก็คือของม.1 นะครับ ด้านขวามือจะเป็นของม.4 นะครับ มีปุ่มอยู่2ปุ่มนะครับอธิบาย นักผู้สมัครดังนี้นะครับ ถ้าเราต้องการกรอกใบสมัครให้คลิกปุ่มนี้สีฟ้าๆนะครับ ปุ่มสีเหลืองนะครับกรณีที่เราต้องการแก้ไขข้อมูลนะครับเมื่อเราสมัครได้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถล็อกอินแก้ไขข้อมูลได้นะครับส่วนด้านล่างนะครับเป็นกรณีที่เราครับลืมรหัสผ่าน นะครับลืมรหัสผ่านหมายความว่าเรากรอกรหัสผ่านไปนะครับแต่เราลืมรหัสผ่านนะครับให้ผู้สมัครกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักนะครับแล้วกดปุ่มส่งเลขบัตรนะครับระบบจะทำการตอบรับอัตโนมัตินะครับโดยการส่ง รหัสผ่านนะครับไปที่อีเมล address ที่เรา กรอกไว้ตอนสมัครนั่นเองนะครับอันนี้ใช้ในกรณีเราลืมรหัสผ่านนะครับ มีข้อเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือการส่งรหัสผ่านนะครับบางครั้งอาจจะเข้าไปอยู่ในอีเมลขยะ อันนี้รบกวนผู้สมัครเข้าไปดูในส่วนของอีเมลขยะด้วยนะครับอาจจะ เข้าไปบ้างนะครับในบางครั้งนะครับ ทีนี้อีกกรณีหนึ่งครับกรณีเลขบัตรประจำตัวประชาชนผิดนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงนะครับอันนี้ต้องแจ้งที่เจ้าหน้าที่นะครับก็คือแจ้งที่หน้าการแก้ไขปัญหานะครับ ผู้ดูแลระบบจะทำการแก้ไขให้ใหม่ นะครับ ส่วนม.4 ก็จะเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวหัวข้อการสมัครนะครับจะมาแนะนำใน video ถัดไป ทีนี้เรามาดูในส่วนของสถิติการสมัครนะครับอันนี้ก็จะแจ้งเป็นสถิติการรับสมัครนะครับซึ่งแยกตามวันนะครับแล้วก็รวมให้นะครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ว่ามีคนสมัครเท่าไหร่นะครับในวันนี้นะครับแล้วสรุปยอดเท่าไหร่นะครับ ถัดไปนะครับส่วนหน้าประกาศผลนะครับหน้านี้จะเป็นหน้า เมื่อเราสอบ เสร็จเรียบร้อยวัดความรู้นะครับ ทางโรงเรียนจะมีคณะกรรมการนะครับตรวจข้อสอบนะครับแล้วก็คณะกรรมการประกาศผลนะครับเดี๋ยวจะมีการแจ้งที่หน้านี้นะครับไว้คอยติดตาม สุดท้ายนะครับที่จะแนะนำก็คือการติดต่อสอบถามนะครับ หน้าติดต่อสอบถามนั้นนะครับจะมีข้อมูลที่ตั้งของโรงเรียนนะครับเบอร์โทรศัพท์ภายในของโรงเรียนนะครับแล้วก็จะมีแผนที่นะครับเป็น ของ Google นะครับซึ่งวางไว้ให้เรียบร้อยนะครับกรณีที่ผู้ปกครองหรือนักเรียนนะครับเดินทางมาสมัคร ไม่ถูกต้องนะครับมาไม่ถูกนะครับก็สามารถดูผ่านหน้านี้ได้เลยนะครับสามารถ zoom in zoom out ได้นะครับ ก็จะมีดูว่าเรา จะเข้ามายังไงนะครับมี แผนที่ดาวเทียมนะครับตรงนี้ชัดเจน นะครับ มีที่ตั้งแผนที่นะครับสามารถเลื่อนเข้าออกนะครับเป็นของ Google เรียบร้อยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำเว็บไซต์หลักของการรับสมัครนะครับ ก็ขอให้ ผู้สมัครนะครับและผู้ปกครองนะครับ สมัครเข้าเรียนนะครับได้ดังหวังนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็แนะนำแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีวิดีโออีกหนึ่งวิดีโอนะครับเป็นขั้นตอนการสมัครนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับ